ถ้าวินาทีสุดท้ายของชีวิต คุณเหลือเพียงสุนัขคู่ใจข้างกาย คุณจะเลือกปล่อยมือหรือกอดมันจนถึงลมหายใจสุดท้าย นี่คือเรื่องจริงที่สะเทือนใจ เรื่องราวของอดีตตำรวจและสุนัขคู่ใจ ที่จะทำให้คุณไม่กล้ากระพริบตาจนถึงวินาทีสุดท้ายของคลิปนี้ เสียงลมพัดแรงผ่านหน้าต่างไม้เก่าที่สั่นไหว กลิ่นฝุ่นและกลิ่นสนิมจากกรงเหล็กเก่าลอยอบอวลในอากาศ อดีตตำรวจนั่งอยู่ในห้องมืดแคบมีเพียงแสงไฟสีส้มริบหรี่วูบไหว ข้างกายเขาสุนัขตำรวจคู่ใจหายใจหนักแผงอกกระเพื่อมแรง เสียงเล็บสุนัขกระทบพื้นซีเมนต์เป็นจังหวะสั้นขาด แววตาของมันยังจ้องเขาไม่กระพริบเต็มไปด้วยความภักดี มือของชายคนนั้นสั่นไหวเมื่อสัมผัสขนสุนัขที่เปียกชื้น เลือดอุ่นซึมออกมาตามขนที่เคยเงางาม กลิ่นคาวโลหะคละคลุ้งจนเขาแทบหายใจไม่ออก ความทรงจำเก่าแล่นกลับมาภารกิจที่ทั้งคู่เคยเผชิญ เสียงปืนเสียงระเบิดเสียงตะโกนของเพื่อนร่วมทีม แต่ค่ำคืนนี้กลับมีเพียงเสียงหายใจที่ค่อยๆอ่อนลงของสหายสี่ขา ดวงตาของอดีตตำรวจเริ่มพร่ามัวด้วยน้ำตาที่ไม่อาจกลั้น เขาโน้มตัวลงใกล้หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมา ร่างสุนัขกระตุกเบาๆเหมือนพยายามลุกแต่แรงกายไม่เหลือ เสียงนาฬิกาบนผนังดังติ๊กตอกเหมือนเร่งเร้า ทุกวินาทีแปรเปลี่ยนเป็นความทรมานที่ยืดยาว ลมหายใจสุนัขสั้นลงจนแทบไม่ได้ยิน อดีตตำรวจขยับริมฝีปากแต่เสียงไม่หลุดออกมา เพียงสายตาที่สื่อความหมายทั้งหมด ความรักความผูกพันและความเสียใจที่กำลังถาโถมเข้ามา มือที่สั่นกำแน่นหยดน้ำตาหล่นลงบนขนของสุนัข เสียงสุดท้ายที่ดังขึ้นคือเสียงครางแผ่วเหมือนคำอำลา ห้องทั้งห้องเหมือนหยุดนิ่งเงียบงันจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง เขามองเห็นเพียงดวงตาที่ค่อยๆปิดลง และในวินาทีนั้นเองทุกสิ่งรอบกายมืดมิด แต่ความรู้สึกบางอย่างกลับทิ่มแทงยิ่งกว่าความมืดนั้น เขาเอื้อมมือประคองศีรษะของสุนัขไว้แนบอก ความอุ่นสุดท้ายค่อยๆเลือนหายไปราวกับควัน เสียงสะอื้นถูกกักไว้ในลำคอแต่ไม่อาจหยุดหยาดน้ำตาที่ไหลริน ห้องเล็กๆนั้นเหมือนกลายเป็นคุกขังความทรงจำ ทุกภาพในอดีตย้อนกลับมาอย่างไม่ปราณี ภาพวันที่เจอสุนัขตัวนี้ครั้งแรก มันยังเป็นลูกสุนัขตาใสวิ่งมาหาเขาด้วยความตื่นเต้น วันนั้นเขายิ้มกว้างที่สุดในชีวิต เขาจำได้ถึงวันที่ฝึกมันครั้งแรก เสียงเห่าดังแข่งกับเสียงนกยามเช้า สายจูงกระตุกแรงจนเขาแทบล้ม แต่หัวใจเขาเต้นแรงด้วยความสุข พวกเขาเคยผ่านตรอกมืดเคยไล่จับผู้ร้ายด้วยกัน เคยยืนเคียงข้างกันกลางสายฝนหนัก เคยวิ่งไปข้างหน้าทั้งที่เสียงระเบิดอยู่ข้างหู และทุกครั้งสุนัขก็ไม่เคยทอดทิ้งเขาแม้แต่วินาทีเดียว ค่ำคืนนี้กลับโหดร้ายเกินกว่าจะรับไหว เขามองเห็นเลือดที่ยังไม่หยุดไหล สีแดงเข้มซึมลงบนพื้นซีเมนต์จนเป็นแอ่ง กลิ่นคาวยังตอกย้ำความจริงที่เขาไม่อยากยอมรับ มือที่เคยจับปืนมั่นคงบัดนี้กลับสั่นอย่างไร้เรี่ยวแรง หัวใจเขาเต้นผิดจังหวะร่างกายหนักอึ้งเหมือนถูกถ่วง ลมหายใจของเขาเองสั่นไหวไม่ต่างจากสุนัขคู่ใจ เสียงลมพัดลอดหน้าต่างเข้ามา ไม้เก่าเสียดสีกันส่งเสียงคลืดคลาด เงามืดบนผนังโยกไหวเหมือนปีศาจที่คอยตอกย้ำความทรงจำ เขาหลับตาลงแต่ภาพเลือดและดวงตาของสุนัขยังชัดเจน เขาพึมพำเบาๆราวกับคำสารภาพ ประโยคที่ไม่เคยกล้าพูดออกมา ขอโทษที่พาเจ้ามาถึงจุดนี้ เสียงของเขาแหบพร่าเหมือนคนแปลกหน้า ถ้อยคำตกค้างอยู่ในความว่างเปล่าของห้อง ไร้ผู้ตอบไร้เสียงเห่าไร้เสียงก้าวขาที่เคยซ้ำจังหวะกัน เขายังจ้องไปที่ร่างที่ไร้การเคลื่อนไหว ทุกวินาทีเป็นเหมือนคมมีดที่บาดลึกลงในใจ ภาพแววตาสุดท้ายยังติดตรึงอยู่ในความคิด แววตาที่เปี่ยมด้วยศรัทธาและภักดีแม้ในลมหายใจสุดท้าย บรรยากาศรอบตัวกลับยิ่งหนาวเหน็บ ทั้งที่เหงื่อยังชุ่มทั่วร่าง เสียงนาฬิกายังคงดังติ๊กตอก แต่เวลาสำหรับเขากลับเหมือนหยุดนิ่ง เขาลุกขึ้นช้าๆมือยังไม่ยอมปล่อยจากร่างนั้น สายตาเมื่อมองไปยังความมืดด้านนอก เสียงไซเรนจากที่ไกลๆแว่วเข้ามา เหมือนเสียงเรียกเตือนความจริงที่ไม่อยากรับรู้ ร่างกายเขาเริ่มสั่นไหวราวกับจะล้ม แต่เขายังคงยืนอยู่ตรงนั้น ไม่ยอมละสายตาจากคู่หูที่เขารัก ในใจเขามีเพียงความว่างเปล่าที่กำลังกลืนกินทุกสิ่ง ความเงียบกลับถูกทำลายด้วยเสียงหนึ่ง เสียงประตูเก่าเอียดอาร์ตค่อยๆเปิดออก สายลมพัดแรงจนแสงไฟริบหรี่วูบวาบ เงาร่างลึกลับทอดเข้ามาในห้อง ชายอดีตตำรวจขยับมือ instinctively คว้าปืนที่วางพิงกำแพง แม้มือสั่นแต่ดวงตายังคงแข็งกร้าว เขามองเงาที่ขยับเข้ามาใกล้ทีละน้อย เสียงฝีเท้าหนักกระทบพื้นซีเมนต์อย่างเย็นชา ความมืดรอบตัวเหมือนหดเข้ามา หัวใจเขาเต้นแรงเหมือนกลองศึก เขารู้ทันทีว่าความเงียบที่ครอบงำไม่ได้เป็นเพียงความเศร้า แต่มันกำลังซ่อนบางสิ่งที่น่าหวาดกลัวมากกว่า แล้วเสียงหายใจแผ่วต่ำดังขึ้นในเงามืด เสียงนั้นไม่ใช่ของเขาไม่ใช่ของสุนัข มันเป็นเสียงที่แปลกๆหนักแน่นและน่าสะพรึงกลัว ชายอดีตตำรวจยกปืนขึ้น สายตาไม่กระพริบมือบีบไกแน่น ข้างกายเขามีเพียงร่างที่ไร้ลมหายใจของเพื่อนรัก และตรงหน้าคือบางสิ่งที่ไม่ควรอยู่ในโลกของมนุษย์ เงาร่างนั้นก้าวเข้ามาใกล้ เสียงรองเท้าขูดกับพื้นซีเมนต์เก่าดังก้องในห้องเงียบ ทุกก้าวเหมือนตอกย้ำความจริงว่าชายอดีตตำรวจไม่ได้อยู่เพียงลำพัง เขายกปืนขึ้นสูงระดับสายตา เหงื่อไหลลงข้างแก้มมือที่บีบด้ามปืนแน่นจนเส้นเลือดปูด หัวใจเต้นแรงราวจะระเบิดออกจากอก เงามืดขยายใหญ่ขึ้นบนผนัง จนกลืนกินทุกช่องไฟที่เหลือ แสงไฟสีส้มริบหรี่ถูกบดบังเหมือนกำลังจะดับสิ้น แล้วเสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง เสียงหายใจต่ำหนักและแผ่วสั้น เหมือนสัตว์ที่ซ่อนตัวในป่าแต่แฝงไปด้วยความอาฆาต อดีตตำรวจสูดลมหายใจลึก พยายามกดความกลัวให้จมหาย แต่กล้ามเนื้อกลับตึงเครียดจนแทบขยับไม่ได้ ใคร เขาตะโกนออกไป เสียงสะท้อนกลับมากระแทกหู ไม่มีคำตอบมีเพียงเสียงฝีเท้าหนักยังคงใกล้เข้ามา สายตาของเขากวาดไปทั่วห้อง เงามืดเคลื่อนไหวตามผนัง ความเงียบระหว่างจังหวะฝีเท้าทำให้เลือดในกายเย็นเยียบ ทันใดนั้นแสงไฟกระพริบแรง เผยให้เห็นบางสิ่งยืนอยู่ตรงมุมห้อง ร่างสูงใหญ่เสื้อผ้าขาวดุงริ่ง ใบหน้าซ่อนอยู่ในเงามืดแต่แววตาส่องประกายวาว ชายอดีตตำรวจขยับปลายกระบอกปืนเล็กน้อย สุนัขคู่ใจที่ไร้ลมหายใจนอนแนบอกเขา เหมือนเป็นกำลังสุดท้ายที่ทำให้เขายังยืนหยัด เงาร่างนั้นยืนนิ่ง เพียงเสียงลมหายใจยังสะท้อนในอากาศ บรรยากาศกดทับเหมือนอากาศในห้องหายไปครึ่งหนึ่ง อดีตตำรวจค่อยๆขยับถอยหลัง แผ่นหลังชนเข้ากับกำแพงเย็นเยียบ ความเย็นแล่นผ่านกระดูกสันหลังจนขนลุก ถ้าเข้ามาอีกก้าวเดียวฉันยิง เสียงเขาสั่นแต่ยังเด็ดขาด นิ้วชี้แตะไกปืนพร้อมจะกดในทันที เงาร่างนั้นไม่ขยับ แต่ในความนิ่งกลับมีแรงกดดันมหาศาล สายตาที่มองมาเต็มไปด้วยความอาฆาตและเจ็บปวด เหมือนวิญญาณที่ติดค้างไม่ยอมปล่อยวาง เสียงนาฬิกายังคงดังต่อเนื่อง แต่ในหูของเขามันกลับช้าลง ทุกวินาทีถูกยืดออกจนแทบไม่ไหว อดีตตำรวจหันมองสุนัขอีกครั้ง แววตาที่ปิดลงตลอดกาลยังสะกดใจ และในวินาทีนั้นเขารู้ว่าแรงใจทั้งหมดของเขามาจากสิ่งมีชีวิตตัวนี้ เขาตะโกนออกมาอีกครั้ง แกเป็นใครต้องการอะไร เสียงก้องสะท้อนออกไปในความมืด เงาร่างนั้นยกมือขึ้นช้าๆ นิ้วเรียวยาวชี้ตรงมาที่เขา แสงไฟกระพริบแรงอีกครั้ง และในเสี้ยววินาทีนั้นเขามองเห็นใบหน้า ใบหน้าที่เต็มไปด้วยบาดแผล ดวงตาแดงก่ำเหมือนคนไม่ได้นอนมาหลายคืน ริมฝีปากแตกแห้งแต่กลับยกยิ้มบาง รอยยิ้มที่ทั้งบ้าคลั่งและเจ็บปวด อดีตตำรวจจำได้ทันที เขาเคยเห็นใบหน้านี้มาก่อน ชายคนนี้คืออาชญากรที่เขาเคยไล่ล่าจนเกือบเสียชีวิต ผู้ชายที่ครั้งหนึ่งเขาเชื่อว่าตายไปแล้วในกองเพลิง หัวใจเขากระตุกแรง ความทรงจำเก่าปะทุขึ้นมาทันที เสียงปืนในค่ำคืนนั้นกลิ่นควันไฟเสียงกรีดร้อง และการสูญเสียที่ทำให้เขาต้องลาออกจากตำรวจ ชายในเงามืดยังคงยิ้ม เสียงหัวเราะต่ำๆดังลอดออกมา เหมือนเสียงสนิมขูดเหล็กกระชากประสาทหูจนเจ็บแปลบ เจ้าสุนัขของแก มันหยุดหายใจแล้วสินะ เสียงของมันช้าหนักและเต็มไปด้วยการเสียดแทง เหมือนมีดบาดลึกลงในแผลที่ยังสด อดีตตำรวจกัดฟันแน่น มือเขาเริ่มสั่นแรงกว่าเดิม น้ำตาที่แห้งไปแล้วไหลออกมาอีกครั้ง เขายกปืนขึ้นสูงกว่าเดิมนิ้วแตะไกแน่น แก เขาพูดเสียงต่ำ แต่คำนั้นติดค้างในลำคอ ความโกรธความเสียใจและความหวาดกลัวปะปนจนหาคำพูดไม่ได้ เงาร่างนั้นก้าวเข้ามาอีกก้าว เสียงรองเท้ากระแทกพื้นดังสะท้อน ห้องทั้งห้องสั่นสะเทือนเหมือนจะถล่มลงมา อดีตตำรวจสูดหายใจลึก เขารู้ว่านี่คือวินาทีที่เขาจะต้องเลือก จะยืนหยัดเพื่อความยุติธรรมครั้งสุดท้าย หรือจะปล่อยให้เงามืดกลืนกินทุกสิ่ง เขาจับร่างสุนัขในบอกแน่น เหมือนจะขอแรงใจครั้งสุดท้ายจากเพื่อนรัก แล้วเขาก็เล็งปืนไปตรงกลางอกของศัตรูเก่า เสียงหายใจของเขาและศัตรูดังประสานกันในห้องเงียบ หัวใจเต้นแรงเหมือนกลองรบ เขารู้ดีว่าหากกดไกปืนในวินาทีนี้ชีวิตตรงหน้าจะดับสิ้น แต่ความลังเลก็ฝังลึกในจิตใจ ความแค้นจากอดีตผสานกับความสูญเสียในปัจจุบันทำให้สติและอารมณ์รบกันอย่างรุนแรง เงามืดตรงหน้าขยับยิ้ม เสียงหัวเราะเบาๆดังลอดออกมาจากลำคอ แกยังเหมือนเดิมอ่อนแอเหมือนวันนั้น อดีตตำรวจเม้มริมฝีปากจนเลือดซึม เขายกปืนสูงขึ้นอีกนิดปลายนิ้วกดไกช้าๆ แต่ดวงตาก็เบนกลับมามองสุนัขคู่ใจในอ้อมแขน ภาพความทรงจำพรั่งพรูเข้ามา วันที่สุนัขตัวนี้กระโจนเข้าขวางกระสุนแทนเขา วันที่มันลากเขาออกจากซากรถที่กำลังลุกไหม้ วันที่มันเฝ้าอยู่ข้างเตียงโรงพยาบาลทั้งคืน และวันที่มันวิ่งนำหน้าโดยไม่เคยลังเลแม้ในเสี้ยววินาที เสียงหัวเราะของศัตรูยังดังสะท้อน เหมือนเล็บข่วนแก้วในหูจนเจ็บแปลบ อดีตตำรวจหันกลับมามองด้วยสายตาแข็งกร้าว แกผิดแล้ว เสียงเขาดังชัดในความเงียบ วันนี้ฉันไม่ใช่คนเดิม และฉันจะไม่อ่อนแออีกต่อไป ทันใดนั้นเสียงปืนก็ดังขึ้น แสงไฟแลบวาบวูบทั่วห้องแคบ เสียงสะท้อนดังยาวนานราวกับผนังเองกรีดร้อง ร่างในเงามืดสะดุ้งถอยหลัง เลือดสีเข้มพุ่งกระเซ็นบนพื้น แต่รอยยิ้มยังคงอยู่บนใบหน้าที่บิดเบี้ยว แกยิงได้ดีแต่ไม่เร็วพอ เสียงนั้นขาดห้วงแต่ยังเปี่ยมด้วยความเย้ยหยัน มันก้าวเข้ามาอีกครั้งแม้ร่างกายสั่นคลอน อดีตตำรวจถอยหลังไปจนชนผนังอีกด้าน กระสุนในแมกกาซีนเหลือไม่กี่นัด มือเขาสั่นแต่สายตายังคงมุ่งมั่น เขามองไปที่สุนัขอีกครั้ง แม้ไม่มีลมหายใจแต่การมองเห็นร่างนั้นกลับเป็นแรงผลักดัน ดวงตาของเขาเปล่งประกายความมุ่งมั่นขึ้นมาใหม่ นี่คือวินาทีสุดท้าย ทั้งของแกและของฉัน เขาพึมพำเสียงต่ำ แล้วเล็งไปที่ศีรษะของศัตรูโดยตรง แสงไฟกระพริบอีกครั้ง เสียงปืนดังลั่นในความมืด กระสุนพุ่งออกไปตรงเป้า ร่างสูงใหญ่สะดุ้งแรงเลือดพุ่งกระเซ็นเต็มผนัง เสียงร้องโหยหวนดังสะท้อนก้อง ก่อนที่ร่างนั้นจะทรุดลงกับพื้นอย่างแรง กลิ่นควันปืนอบอวลในอากาศ กลิ่นเลือดผสมเข้ากับกลิ่นฝุ่นและสนิม ห้องทั้งห้องเงียบลงอีกครั้ง เหลือเพียงเสียงหายใจหอบหนักของอดีตตำรวจ เขาทรุดตัวลงนั่งข้างสุนัขคู่ใจ ปืนร่วงหล่นจากมือกระแทกพื้นเสียงดัง น้ำตาที่พยายามกลั้นก็ไหลพรากอีกครั้ง เขากระซิบเบาๆข้างหูสุนัข เราทำสำเร็จแล้วเพื่อน เสียงสั่นเครือสะท้อนกับผนังเงียบ หัวใจเขาแตกสลายแต่ก็เต็มไปด้วยความภูมิใจ เขากอดร่างนั้นแน่น ลมหายใจอุ่นสุดท้ายของเขาค่อยๆแผ่วเบาลง บาดแผลในใจและกายทำให้เรี่ยวแรงหายสิ้น ดวงตาค่อยๆปิดลงท่ามกลางความมืด สิ่งสุดท้ายที่เขาเห็นในห้วงสำนึก คือภาพสุนัขคู่ใจยืนอยู่ข้างเขาอีกครั้ง มันเห่าหนึ่งครั้งด้วยแววตาสดใส เหมือนจะบอกว่าเขาไม่ได้อยู่เพียงลำพัง แล้วทุกอย่างก็ดับวูบ ห้องทั้งห้องกลับคืนสู่ความเงียบงัน แต่ความผูกพันระหว่างคนกับสุนัขตำรวจ ยังคงส่องสว่างอยู่ในความมืดนั้นตลอดกาล เขายังคงนั่งพิงผนังเย็นชืด ลมหายใจสั่นเฮือกแต่สายตายังไม่ละไปจากร่างของสุนัขคู่ใจ ความว่างเปล่ากัดกินจากข้างในเหมือนหัวใจถูกควักออกไปทั้งดวง ร่างของศัตรูเก่านอนแน่นิ่งในเงามืด เลือดค่อยๆไหลซึมบนพื้นซีเมนต์จนเกิดเป็นบึงสีดำ กลิ่นคาวแรงขึ้นทุกขณะทำให้บรรยากาศหนาแน่นจนหายใจแทบไม่ออก อดีตตำรวจพยายามพยุงร่างให้ยืน แต่ทุกก้าวเต็มไปด้วยความหนักหน่วงเหมือนแบกหินก้อนใหญ่ เขาเดินโซเซไปหาร่างที่นอนแน่นิ่งของชายคนนั้น ปลายรองเท้าเขาแตะเบาๆที่ร่างไร้สติ ไม่มีการตอบสนอง ดวงตาที่เคยเปล่งประกายแห่งความอาฆาตเปิดค้างมองไร้จุดหมาย ริมฝีปากที่ยิ้มเย้ยหยามเมื่อครู่บัดนี้หยุดนิ่งตลอดกาล เขาไม่รู้ว่าควรรู้สึกโล่งใจหรือว่างเปล่า ชัยชนะครั้งนี้ไม่ได้มาพร้อมความภาคภูมิ แต่เต็มไปด้วยราคาที่แพงที่สุดในชีวิต สายตาเขาหันกลับไปยังสุนัขที่นอนแน่บอกเมื่อครู่ ขนที่เปื้อนเลือดยังคงชุ่มชื้น กลิ่นคุ้นเคยของมันยังอยู่แต่ไร้แล้วซึ่งชีวิตชีวา เขาทรุดตัวลงข้างๆ มือสั่นเทาสัมผัสแผงอกที่เย็นลงเรื่อยๆ หัวใจเขาเจ็บปวดจนแทบหยุดเต้นตาม ความทรงจำย้อนกลับมาอีกครั้ง ครั้งแรกที่พามันไปฝึกวิ่งในสนามหญ้า เสียงหัวเราะของเพื่อนร่วมทีมเมื่อเห็นเขาถูกดึงล้ม วันที่มันกัดแขนเสื้อผู้ร้ายได้เป็นครั้งแรก แววตาภาคภูมิใจที่สะท้อนกลับมาในดวงตาของเขาเอง หยดน้ำตาตกกระทบบนขนที่แข็งตัวด้วยเลือด เสียงสะอื้นที่พยายามกลั้นไม่ไหวดังขึ้น ความเจ็บปวดผสมกับความรักและความทรงจำหล่อหลอมเป็นบาดแผลที่ไม่มีวันหาย เขาเงยหน้าขึ้นช้าๆ สายตาจับจ้องไปยังเพดานที่เต็มไปด้วยรอยแตก เหมือนโลกทั้งใบกำลังพังทลายลงมา ฉันสัญญาจะไม่ปล่อยให้ใครลืมเจ้า เสียงเขาเบาหวิวแต่หนักแน่นในหัวใจ คำพูดนั้นเหมือนคำปฏิญาณสุดท้ายในชีวิต เขาคลานไปหยิบเสื้อคลุมเก่าๆที่กองอยู่มุมห้อง ค่อยๆคลี่ออกแล้วห่อร่างสุนัขไว้อย่างระมัดระวัง ทุกการขยับเต็มไปด้วยความรักความอาลัย เหมือนกลัวว่าความทรงจำนี้จะหล่นหายไปพร้อมกับกาลเวลา เสียงนาฬิกายังคงเดินต่อ แต่สำหรับเขาแล้วทุกวินาทีเป็นเพียงการนับถอยหลัง หัวใจที่อ่อนแรงลงทุกขณะบาดแผลที่ลึกเกินเยียวยาทำให้เขารู้ว่าตัวเองกำลังเดินเข้าสู่วินาทีสุดท้าย เขาพิงกำแพงอีกครั้ง ดวงตาค่อยๆปิดลงช้าๆ ภาพที่ผุดขึ้นในห้วงสำนึกไม่ใช่เลือดไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นภาพสุนัขวิ่งเล่นท่ามกลางทุ่งหญ้า แสงแดดยามเช้าอบอุ่นสายลมพัดเบาๆ เสียงเห่าสายกังวานดังก้องในใจ ริมฝีปากเขาโค้งขึ้นเล็กน้อย รอยยิ้มแรกในค่ำคืนแห่งความเจ็บปวด ก่อนที่สติจะดับวูบหายไปในความมืดสนิท และในความเงียบนั้นเอง เหมือนเสียงก้าวเท้าของสุนัขดังสะท้อน เบาแต่ชัดเจนเหมือนมันกลับมานำทางอีกครั้ง ร่างของอดีตตำรวจนิ่งสงบอยู่ท่ามกลางความมืด ลมหายใจที่เคยสั่นเฮือกค่อยๆแผ่วลง แต่ในความมืดที่กลืนกินสติเขากลับได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงฝีเท้าสี่ขา เสียงเล็บกระทบพื้นหินที่คุ้นเคย เสียงหอบหายใจที่อบอุ่นและจริงใจ เขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง แต่สิ่งที่เห็นไม่ใช่ห้องเก่าที่เปื้อนเลือด ไม่ใช่เงามืดของศัตรูหรือผนังเย็นชืด ตรงหน้าเขาคือทุ่งหญ้ากว้างไกลใต้ท้องฟ้าสีทองยามเย็น สายลมพัดแรงพอให้หญ้าโอนเอ็นไปตามจังหวะ กลิ่นดินสดชื่นแทนที่กลิ่นคาวเลือด และท่ามกลางแสงสว่างอบอุ่นนั้น สุนัขคู่ใจก็กำลังวิ่งเข้ามาหาเขา ขนมันสะอาดเงางามเหมือนวันแรกที่พบ แววตาสดใสเต็มไปด้วยพลังชีวิต เสียงเห่าสายกังวานสะท้อนอยู่ในอากาศกว้าง ทุกเสียงเหมือนทลายกำแพงความเศร้าที่โอบรัดหัวใจ อดีตตำรวจยกมือขึ้น สัมผัสแผงอกอบอุ่นของสุนัขที่กระโจนเข้ามา น้ำตาไหลรินโดยไม่อาจห้าม ครั้งนี้ไม่ใช่น้ำตาแห่งความสูญเสีย แต่น้ำตาแห่งการได้พบอีกครั้ง เขาทรุดตัวลงคุกเข่ากอดสุนัขแน่น เสียงหัวใจมันเต้นชัดเจนก้องไปทั่วทั้งร่าง เหมือนทุกสิ่งที่สูญหายกลับคืนมา เจ้ายังอยู่ เขาพึมพำเสียงสั่น สุนัขเลียมือเขาเบาๆ ดวงตาทั้งคู่สบกันเหมือนสื่อสารได้ โดยไม่ต้องใช้คำพูด ในห้วงเวลานั้นเขารู้ทันที ที่นี่ไม่ใช่โลกเดิมที่นี่ไม่ใช่ความจริง มันคือดินแดนบางแห่งที่อยู่กึ่งกลางระหว่างชีวิตและความตาย เขาเงยหน้ามองท้องฟ้าที่สว่างเรืองรอง ทุ่งหญ้ากว้างสุดสายตาไม่มีเสียงปืนไม่มีเลือด มีเพียงสายลมอุ่นและคู่หูผู้ภักดี สุนัขเห่าเบาๆแล้ววิ่งนำหน้า มันหันกลับมามองเหมือนชวนให้ตามไป อดีตตำรวจยิ้มบางๆแล้วก้าวเดินตาม หัวใจที่เคยหนักอึ้งกลับเบาขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ทุกก้าวที่ก้าวไปความเจ็บปวดค่อยๆเลือนหาย บาดแผลในกายและใจจางหายราวกับไม่เคยเกิดขึ้น สิ่งเดียวที่ยังคงอยู่คือความรู้สึกอบอุ่นระหว่างเขากับเพื่อนสี่ขา แต่ก่อนที่เขาจะก้าวลึกเข้าไปในทุ่ง เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นมาจากด้านหลัง เสียงเรียกชื่อเขาดังก้องกังวาน ไม่ใช่เสียงศัตรูไม่ใช่เสียงปีศาจ แต่เป็นเสียงของเพื่อนร่วมทีมตำรวจที่จากไปนานแล้ว เขาหันกลับไป และเห็นเงาร่างมากมายยืนเรียงรายอยู่ที่ขอบฟ้า แต่ละคนคือผู้ที่ล้มลงในหน้าที่ พวกเขายิ้มให้เขาเหมือนต้อนรับกลับบ้าน หัวใจเขาเต้นแรง ความทรงจำทั้งหมดผุดขึ้นราวกับคลื่นทะเล เสียงปืนเสียงระเบิดเสียงกรีดร้อง และความฝันที่เขาไม่เคยได้ทำให้สำเร็จ สุนัขวิ่งกลับมาหาเขาอีกครั้ง ดวงตาของมันเปล่งประกายสว่าง เหมือนบอกให้เขาตัดสินใจ จะก้าวไปข้างหน้าสู่การพักผ่อนนิรันดร์ หรือจะหันหลังกลับไปเผชิญโลกแห่งความเจ็บปวดอีกครั้ง อดีตตำรวจหลับตา มือสัมผัสแผงอกสุนัขที่อุ่นชัดเจน ในความเงียบเขาได้ยินเสียงนาฬิกาอีกครั้ง ติ๊กตอกติ๊กตอก เสียงนั้นไม่ควรอยู่ในที่แห่งนี้ มันคือเสียงจากโลกจริง เสียงที่บอกว่าเขายังมีลมหายใจ เสียงที่บอกว่าเวลายังเดินต่อไป เขาเปิดตาขึ้นอีกครั้ง ภาพทุ่งหญ้าเริ่มพร่ามัว เสียงหัวเราะของเพื่อนร่วมทีมจางหายไป สุนัขเห่าเบาๆหนึ่งครั้งเหมือนส่งสัญญาอำลา แล้วทุกสิ่งก็แตกสลายเหมือนเศษกระจก ความมืดถาโถมเข้ามาแทน ความเจ็บปวดกลับคืนมา กลิ่นเลือดกลิ่นฝุ่นกลิ่นควันปืนตอกย้ำทุกสัมผัส เขาสะดุ้งตื่นขึ้นอีกครั้ง ดวงตาเบิกกว้างหอบหายใจแรง ร่างยังคงพิงกำแพงเก่าสุนัขยังคงนอนนิ่งอยู่ในผ้าห่อ และเลือดยังอบอวลเต็มห้อง เขายกมือขึ้นปาดน้ำตา แต่หัวใจยังคงสั่นไหวด้วยความรู้สึกอบอุ่น เพราะเขารู้ว่าการพบกันในทุ่งหญ้านั้นไม่ใช่ภาพลวง มันคือคำสัญญา ว่าสักวันหนึ่งเขาจะได้เจอกับเพื่อนรักอีกครั้ง เขานั่งนิ่งหอบหายใจแรงเหมือนคนถูกดึงกลับมาจากขอบเหว ดวงตายังพร่าเลือนแต่เสียงนาฬิกายังคงดังติ๊กตอกในความเงียบ ความเจ็บปวดในอกย้ำเตือนว่าเขายังไม่ตายยังถูกกักขังในโลกแห่งความจริง สายตาเลื่อนไปยังร่างสุนัขที่ห่อด้วยผ้าเก่า หัวใจเหมือนถูกบีบรัดจนแทบแตกสลาย เขาเอื้อมมือไปลูบเบาๆแม้รู้ว่ามันไร้การตอบสนอง แต่สัมผัสนั้นยังคงเป็นเส้นด้ายที่ผูกโยงหัวใจเขาไว้กับชีวิต เขาไม่อาจปล่อยให้ร่างนี้ถูกทิ้งไว้ในความมืด สุนัขตัวนี้คือเกียรติคือศักดิ์ศรีและคือครอบครัว เขาจึงรวบรวมแรงเฮือกสุดท้ายพยายามลุกขึ้นยืน แต่เพียงก้าวแรกร่างก็โซเซเหมือนจะล้ม ความเจ็บในกายช่างหนักหน่วงแต่ความเจ็บในใจยิ่งกว่าหลายเท่า เขากัดฟันประคองตัวเองเดินไปหยิบกล่องไม้เก่าที่ซ่อนอยู่ใต้เตียง ในนั้นคือภาพถ่ายเก่าๆเอกสารและเหรียญเกียรติยศที่เขาไม่เคยแตะต้องมานานหลายปี เขาเปิดกล่องออก ภาพถ่ายหนึ่งหล่นลงสู่พื้น เป็นภาพของเขากับสุนัขในวันที่เพิ่งได้รับเครื่องหมายตำรวจสุนัข รอยยิ้มสดใสของเขาในวันนั้นแตกต่างจากสายตาหม่นเศร้าในตอนนี้เหลือเกิน เขาเก็บภาพนั้นขึ้นมา มือสั่นจนภาพเกือบหลุดจากปลายนิ้ว ภาพนี้เคยถูกเขาซ่อนไว้เพราะไม่อยากเผชิญความทรงจำ แต่คืนนี้เขากลับรู้ว่ามันคือสิ่งสุดท้ายที่ยังทำให้หัวใจอบอุ่น เขานำภาพถ่ายนั้นใส่ลงในผ้าที่ห่อร่างสุนัขไว้ ราวกับมอบสิ่งสำคัญกลับคืนให้มัน แล้วเขาก็ค่อยๆลากร่างนั้นออกจากห้อง ประตูไม้เก่าดังเอียดเมื่อถูกผลักเปิด ลมกลางคืนพัดแรงกลิ่นฝุ่นและควันจากเมืองเก่าลอยเข้ามา ดวงจันทร์ส่องแสงซีดเผือดทาบเงายาวบนพื้นถนนร้าง เขาก้าวเดินไปช้าๆ แขนที่โอบร่างสุนัขไว้หนักเกินกว่ากำลังแต่หัวใจไม่ยอมปล่อย ทุกก้าวคือความทรมานแต่ก็เป็นความศรัทธาที่ไม่มีสิ่งใดลบล้าง เขาเดินไปถึงลานโล่งนอกตัวเมือง ที่นั่นคือสนามฝึกเก่าที่เคยเต็มไปด้วยเสียงเห่าและเสียงตะโกน บัดนี้เหลือเพียงเงียบงันและหญ้าแห้งที่ไหวตามลม เขาทรุดตัวลงกับพื้น ร่างกายแทบขยับไม่ไหว แต่เขายังคงกอดร่างสุนัขแน่น สายตาเฝ้ามองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว ภาพความทรงจำย้อนกลับมาอีกครั้ง วันที่เขาล้มลงกลางสนามฝึกแต่สุนัขไม่ยอมปล่อยสายจูง วันที่เขาบาดเจ็บในภารกิจแต่สุนัขกลับลากเขาออกจากพื้นที่เสี่ยง วันที่มันถูกยิงครั้งแรกแต่ยังยืนเห่าเพื่อปกป้องเขา เสียงหัวเราะเก่าของเพื่อนร่วมทีมดังแว่วในความทรงจำ เสียงครูฝึกที่ตะโกนดุด่าเสียงรองเท้ากระแทกพื้นพร้อมกัน และเสียงเห่าของสุนัขที่ดังที่สุดเสมอ น้ำตาเขาไหลอาบแก้มอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความสิ้นหวัง แต่เพราะความภูมิใจที่ได้มีโอกาสเดินเคียงข้างสุนัขตัวนี้จนถึงวินาทีสุดท้าย เขาเงยหน้าขึ้นสู่ท้องฟ้า ดวงดาวพร่างพรายเหมือนดวงตาที่เฝ้ามองอยู่เบื้องบน พักผ่อนเถอะเพื่อน เขาพูดเสียงแผ่ว เจ้าทำเกินกว่าหน้าที่แล้ว เกินกว่าที่ใครจะคาดคิด ลมกลางคืนพัดแรงขึ้น เหมือนเสียงหอนของสุนัขที่ตอบรับคำพูดนั้น หญ้าเอ็นไหวตามจังหวะเหมือนโบกมืออำลา ร่างกายของเขาเริ่มหมดแรง หัวใจเต้นช้าลงทีละจังหวะ สายตาเลือนรางเหมือนภาพค่อยๆถูกลบออก ในห้วงสุดท้ายของสติ เขาเห็นสุนัขวิ่งอยู่บนทุ่งหญ้าอีกครั้ง มันหยุดหันกลับมามองด้วยดวงตาเต็มไปด้วยความรัก แล้วเห่าเบาๆหนึ่งครั้งก่อนหายลับไปในแสงสว่าง อดีตตำรวจยิ้มบางๆ ริมฝีปากขยับเอื้อนคำที่ไม่มีเสียง ขอบใจ แล้วทุกสิ่งรอบกายก็ดับวูบเข้าสู่ความเงียบสนิท ทางช้างเผือก หลายวันต่อมา ชาวบ้านพบร่างอดีตตำรวจและสุนัขคู่ใจในสนามฝึกเก่า เขานอนสงบรอยยิ้มบางยังคงอยู่บนใบหน้า สุนัขถูกห่อด้วยผ้าแนบอกราวกับทั้งคู่ไม่เคยแยกจากกัน ข่าวแพร่กระจายไปทั่วเมืองเล็กๆ ไม่มีใครไม่พูดถึงความผูกพันระหว่างชายผู้หนึ่งกับสุนัขตำรวจ พวกเขากลายเป็นตำนานเล่าขาน เรื่องราวของความภักดีที่ไม่สิ้นสุดแม้ความตายก็ไม่อาจพรากได้ เหรียญเกียรติยศของเขาถูกนำมาตั้งในสถานีตำรวจเก่า ใต้ภาพถ่ายคู่ระหว่างเขากับสุนัข ทุกครั้งที่มีตำรวจใหม่ก้าวเข้ามาฝึก พวกเขาจะหยุดมองภาพนั้นและรับรู้ถึงเรื่องราวที่ยังคงส่องสว่าง ไม่มีใครรู้ว่าหลังความมืดคืออะไร แต่ทุกคนเชื่อมั่นอย่างแน่วแน่ว่า ที่ใดสักแห่งในทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ ชายอดีตตำรวจและสุนัขคู่ใจกำลังวิ่งเคียงข้างกันอีกครั้ง ไม่มีเสียงปืนไม่มีความเจ็บปวด มีเพียงสายลมอุ่นและแสงแดดที่ไม่เคยดับสิ้น เช้าวันหนึ่งหมอกหนาปกคลุมทั่วสนามฝึกเก่า แสงอาทิตย์ยามเช้าส่องลอดหมอกจางลงบนพื้นหญ้าที่เปียกน้ำค้าง ที่ตรงนั้นยังคงเงียบสงบแต่มีร่องรอยที่บอกเล่าเรื่องราวที่เพิ่งเกิดขึ้น เจ้าหน้าที่ตำรวจรุ่นใหม่3 คนเดินเข้ามาพร้อมกัน พวกเขาได้รับมอบหมายให้ตรวจสอบพื้นที่ที่ชาวบ้านรายงาน เมื่อก้าวผ่านประตูไม้ผุพังเข้าไปในลานโล่ง สายตาของทุกคนก็หยุดนิ่งทันที ร่างอดีตตำรวจยังคงนอนอยู่ แขนโอบกอดห่อผ้าที่ห่อร่างสุนัขไว้แน่น บนใบหน้ายังคงมีรอยยิ้มจางๆเหมือนกำลังหลับฝันดี ไม่มีใครกล้าแตะต้องในทันที ความสงบที่รายล้อมเต็มไปด้วยความขลังและเศร้าสร้อย ตำรวจหนุ่มคนหนึ่งยกมือขึ้นทำความเคารพ น้ำตาคลอในดวงตาที่พยายามกลั้น เขาเคยได้ยินเรื่องเล่าของอดีตตำรวจผู้นี้ตั้งแต่ยังเด็ก เรื่องราวของชายผู้ทุ่มเทชีวิตเพื่อหน้าที่ และสุนัขคู่ใจที่ไม่เคยทอดทิ้งเจ้านายแม้แต่เสี้ยววินาที อีกคนหนึ่งคุกเข่าลง ค่อยๆเปิดห่อผ้าเล็กน้อยเพื่อดู เขาเห็นขนสุนัขที่เปื้อนเลือดแต่ใบหน้านั้นยังสงบ ราวกับกำลังนอนหลับเคียงข้างเจ้านาย ภาพนั้นทำให้หัวใจสั่นสะเทือนอย่างแรง ข่าวการพบร่างแพร่กระจายรวดเร็ว ชาวบ้านนักข่าวและตำรวจมากมายมาชุมนุมรอบสนามฝึกเก่า ทุกคนเงียบสงัดราวกับไม่อยากรบกวนความสงบของทั้งคู่ ไม่กี่วันต่อมา พิธีศพจัดขึ้นที่ลานกว้างหน้าสถานีตำรวจ โลงสองโลงถูกตั้งเคียงข้างกัน หนึ่งสำหรับอดีตตำรวจอีกหนึ่งสำหรับสุนัขคู่ใจ ผู้คนจากหลายที่เดินทางมาร่วม มีทั้งเพื่อนร่วมงานเก่าครอบครัวผู้ที่เคยได้รับการช่วยเหลือ แม้กระทั่งคนที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นผู้ต้องหา ทุกคนยืนสงบศีรษะก้มต่ำ เพราะเรื่องราวของทั้งคู่ไม่ใช่แค่ตำนาน แต่มันคือความจริงที่บอกเล่าด้วยหัวใจ ในพิธีมีการนำภาพถ่ายเก่าๆมาตั้ง ภาพชายหนุ่มยืนเคียงข้างสุนัขตัวเล็กในวันแรกที่พบกัน ภาพที่ทั้งคู่ยืนถือเหรียญเกียรติยศ ภาพจากภารกิจที่ยากลำบาก ทุกภาพสะท้อนความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเกินกว่าคำพูด เสียงสวดส่งดังขึ้นท่ามกลางความเงียบ สายลมพัดเอื่อยเหมือนขานรับ และในช่วงเวลาสุดท้ายเมื่อฝังร่างทั้งสองเคียงกัน เสียงสุนัขบางตัวที่อยู่ในพิธีเห่าขึ้นพร้อมกัน เสียงนั้นดังไปทั่วลาน สะท้อนเข้ากับท้องฟ้าเหมือนบทเพลงอำลา จากวันนั้นเป็นต้นมา ที่สนามฝึกเก่าแห่งนั้นชาวบ้านมักเล่าว่า ยามค่ำคืนเงียบสงัดหากเดินผ่าน จะได้ยินเสียงฝีเท้าสี่ขาเสียงเล็บกระทบพื้นหินเบาๆ หรือบางครั้งเสียงชายคนหนึ่งตะโกนสั่งการดังแว่วมาในสายลม ไม่มีใครเห็นแต่ทุกคนรับรู้ว่าเรื่องราวของทั้งคู่ยังไม่จบ พวกเขายังคงวิ่งเคียงข้างกันในโลกที่ตาเปล่าไม่อาจมองเห็น ตำรวจรุ่นใหม่ที่มาฝึกทุกปี จะถูกพามายืนตรงหน้าหลุมศพสองหลุมที่เรียงกัน ครูฝึกจะเล่าเรื่องราวความภักดีความกล้าหาญและการเสียสละ เพื่อให้ทุกคนเข้าใจว่าหน้าที่นี้ไม่ได้มีเพียงเลือดเนื้อ แต่มันต้องการหัวใจที่พร้อมจะยืนหยัดแม้ในวินาทีสุดท้าย และทุกครั้งที่เสียงลมพัดแรง ธงชาติที่โบกสะบัดตรงลานฝึกจะกระพือดัง เหมือนเสียงเห่าที่ไม่เคยดับสิ้น เหมือนคำมั่นสัญญาที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น อดีตตำรวจและสุนัขคู่ใจ กลายเป็นตำนานที่ไม่มีวันลบเลือน ชื่อของพวกเขาถูกจารึกไว้ในใจผู้คน ไม่ใช่เพราะชัยชนะไม่ใช่เพราะการต่อสู้ แต่เพราะความรักที่มั่นคงยิ่งกว่าความตาย เสียงลมสงัดลงเหมือนเวลาหยุดหมุน บนทุ่งหญ้าไร้ผู้คนเงาร่างสองเงายังคงเคียงกัน ไม่มีเสียงปืนไม่มีคำสั่งมีเพียงความผูกพันที่ยืนยง ตำนานของอดีตตำรวจและสุนัขคู่ใจจะถูกเล่าขานต่อไป ไม่ใช่เพราะความตายแต่เพราะความรักที่ไม่มีวันเสื่อมสลาย และเมื่อมองไปบนท้องฟ้ายามค่ำคืน คุณอาจเห็นดาวดวงหนึ่งส่องสว่าง นั่นคือสายตาของเพื่อนผู้ภักดีที่เฝ้ามองคุณอยู่เสมอ